กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวยาว Channel คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ก็คือ ในระหว่างที่บ่าวยาวเดินทางมากับทางบ่เตียงเพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็กับบ่จันสามหนุ่ม ก็มาเห็นระหว่างทางจอดพักรถนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็พักรถไปก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อยทางบ่เตียงเพิ่นก็เมื่อยก็เลยให้พักรถเซาเมื่อยก่อน ก็ได้มาเห็นกระตูบน้อยๆเพิ่นเนาะพี่น้องว่าสิเป็นเฮือนหรือ เป็นเถียงนาเพิ่นเนาะเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยนำกัน มากับบ่เตียงพี่น้องนี่แหละบ่เตียงก็นั่งอยู่นี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยบ่
เมื่อยเลยพี่น้อง เนาะขับรถไกลเลยก็เมื่อย
เพิ่นเมื่อยเนาะพี่น้อง ก็เลยพากันพักรถชั่วคราวก่อนเนาะพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวบ่ยาวเข้าไป
ต้องไปถามดูว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
สอบถามเบิ่งก่อน เนาะ เถียงแล้วคือแต่ออกคักแท้ แม่นเถียงนี่แม่นเฮือนบ่ยาวก็บ่ฮู้คือกัน ก็เป็นช่วงแลงๆเนาะพี่น้องในตอนนี้ อันนี้ทางทีมงานเราก็ยังบ่ได้ กลับเดินทางกลับยังมุ่งหน้าเข้าไปต่ออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีพ่อกับแม่ โดยพากันเฮ็ดหยังนี่น่ะ
โอ้ยเที่ยงเลยไอ้มันยันฝนตกกันเลยฝนพระกัน
โอ้เถียงห้าเจ้าบ่นี่น่ะ
เออ
โดย ก็เป็นเถียงไร่เถียงนาแล้วเนาะพี่น้อง
จ้าจ้า
โดย อ๋อใส่ไร่นาพ่ออยู่ไสพ่อ
ไม่
แม่นหมดบ่น่ะ
มาโน่นนะ
โอ้ โดย พากันเฮ็ดสองเฒ่านี่บ่นี่
รอลูกหลานนะ
อ๋อ แล้วข้าวจักสอบพอแต่ละปีแต่ละปีนะ
เออได้50-60 สอบนะ
โอ้ถือว่าได้หลายอยู่เนาะ อันนั้นเถียงเก่าอันตัวเก่าบ่นั่นน่ะ
เออตัวเก่าแล้ว
มันห้างมันหยังก็ได้เฮ็ดใหม่เนาะ
เออเห็นไหมนะ
โดยปิ้งปลามื้อนี้
อืม
อ๋อปลามาแต่ไสพ่อคือตัวเดียวคอหล่ออยู่บัดนี้
โอ้มาแต่บ้านรถขายมา
โอ้ลูกชายมาฝากบ่
อืม
โดย เฮ็ดได้จักมื้อแล้วซั่นนี่นะ
อุ้ย หลายมือเลย
โดยพ่อกับแม่เป็นคนบ้านใดเนาะ
คล่องเลย
บ้านพะลอง
อืม
โอ้โดย กินข้าวกินน้ำก็กินกับปิ้งปลาเนาะมื้อนี้เนาะ
เออว่า
<laughs> โดย
มีปลาก็กิน น้ำหมอกน้ำไม้
โดย กะ บ่มีหยังดอกพ่อเฮาเห็นมาอันพากันมาโดด เป็นเฮือนบ่คือเป็นเถียงนานะก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์เบิ่ง
เป็นจังไง
โดยแต่พูดว่าเถียงนาเนาะเถียงนาเรา
เพื่อนบุญแล้วอยู่พลองมัน
เจ้า เราก็ให้หน้าตะกร้าเราก็แม่นเบิดได้เนาะ โดยแม่นแบ้พ่อบ่นี่นะ แบ้เจ้าเนาะ
คนบ้านนั่นแหละ
โอ้บ่แม่นบ่
แม่ว่าเอาไม่ได้ดอก
อ๋องัวกับงัวเพิ่นบ่แซวอยู่นะ
ก็มันละ
โอ้โดย ขอโทษแล้วพ่อกับแม่นี่ชื่อหยัง
คำพัน
พ่อลำพันธ์
เออ
อ๋อโด
คำพันชื่อฮะ โอเค
ยมีลูกจักคนพ่อแม่
หก
หกคน
ผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง
มีครอบครัวเบิดแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
โดย อ้ายก็อากาศดีเนาะเฮ็ดกระต๊อบน้อยนอนกะ <laughs> โดย
มีเงินมีคำนะจะดุดในเบื้องหัน
อ๋อ
พายก็แล้ว
โดย
ใช้น้ำพ้นนั่น
ปัดฝนตกลงมามันบ่ท่วมเป็นหนองบ่พ่อแบบ
บ่ไปถ่วม
บ่ได้เป็นบ่ อ๋อ
หวยน้อยนี่ก็ระบายออกบนนั้นแหละ
โอ้โดย
อย่าเอาแต่ชู้
<laughs> โดย
มีเงิน เนี่ยเงินนำคำเนาะ
เนาะก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปเนาะพ่อเนาะ ผู้เพิ่นนั่นบ่มีแฮง <laughs> บางคนแต่บ่มีเรือนทานนอนอยู่ ข้าวก็บ่มีกินบางคน โดย ก็ สิลงไร่ลงนาแหละเนาะ
เออนั่นแหละเตรียมไว้เนี่ย
ก็เลยเราก็ได้เกี่ยมเถียงไร่เถียงนาพี่น้อง
ฝนตก ไอ้มาอยู่ในฝนตกโอ้
โอ้โดย
พระคนนั้นก็เปียกนะ
เฮ็ดได้จักมื้อแล้วพ่อ
ในซองมือ
สองมื้อแล้วบ่นี่
เฮ็ดนี่ซื้อได้นี่โอ้หกแล้วนี่
เอา
เดือนนึงแล้วพอได้มุงนี่
อันที่ตั้งไว้นี่นะ
ติดตั้งไว้เดือนนึงแล้ว
โดย
ซื้อจังซี่เงินบ่พอก็มุงเบิ่งนั่นก่อน มุงนั่นแล้วก็ซื้อได้เงินเนี่ยซื้อมุงนี้
<laughs> โอ้โดย พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะพ่ออยู่บ้านนี่ พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังอยู่บ้าน
บ่ได้ เฮ็ดแต่ที่นี่แหละ
อ๋อ ก็คือว่าไงบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะฮอดยามลงไร่ลงนาก็คือลงไร่ลงนา
อันนี้
โอ้โดย
เอาเคยอยู่นี่แต่ แต่เขาลงเห็นหน้าเดือน 5เดือน 4มันนอนอยู่หน้านี่เลย
โดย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 ฝนตกอยู่บ่ทางนี้ดีอยู่บ่
ตกแล้วบางแล้วนี่โอ้น้ำลายแล้ว
โอ้ โดยโดยแล้วกินอึ่งกินหยังอยู่บ่อึ่งออกมีอยู่บ่
น้ำห้วยนะ บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะมีอยู่บ่พออยู่พี่
บ่มี
บ่มี
บ่เคยมีจักปีเลยบ่
บ่มีเคยบ่
อ๋
มีแต่
เคย
อ
เครียด เครียดนาก็
แล้วแต่เขตไปเขตมันเนาะ
เขียน ก็คือเขตทั้งไตทั้งหน้าถอกหน้าทูทั้งนั้นนี้
โดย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 
เฮานี่บ่มีแล้ว
อ๋อจ้าจ้า
มีแต่กบ เขียดกระปาดเขียดนั่นนี่
หาอยู่หากินหยังจะพอคุมื้อนี่ แต่ละมื้อนะ
ยากกินหมอกหน่อไม้ใส่ห้องนี่
โอ้ไปใส่ใช่น่ะพ่อ
พายห้อง ใส่อยู่พายนะ นักสะนะ
อ๋อโดย
นี่ก็พายมันบกตัวนี้ใบอัดนะ
เลี้ยงบ่พ่อปลาน่ะ
บ่ได้เลี้ยงเลย
ปลาธรรมชาติเลย
มีเงินสิซื้อ
เอาบ่มีเงินเนาะ <laughs> เออโดยโดยโดย
มีเงินซื้อ มีเงินซื้อปลา
โดย
มันยากเลยทุกข์ยากเงินกับ
โดยโดย
ขายให้
แต่ก็มีความสุขอยู่แล้ววะเนาะพ่อเนาะ แต่ก็
นั่นแหละ
ใครกว่าอันบ่มีไร่มีนาเฮ็ดเนาะ
โอ้ใครแล้ว
<laughs> ยังมีไร่มีนามีข้าวกินนี่ก็ถือว่าคักอยู่
ทางตามเข็มศอกเข็มชวนนั่นละเข็มนานนะ
เออโดยโดยโดย
ดินทางไปทางมาที่นี่ตกบันไดทางวันนั้นอีก
โดยโดย
ตัวประกอบใส่เขานี่
ส่วนมากนี่เราคือสิบ่ค่อยเห็นไร่นาตากร้าคนบ่พ่อเพิ่นมันเป็นหยังแถวในเขตนี้คือบ่มี
ฮะ
แบบไร่นาอิหยังเพิ่นน่ะคือบ่ค่อยเห็นค่อย
นาเขา
แม่น
ปุ่นอยู่ทางหูนั่นนะ
อ๋อ
เรียนเลยก็นาเขาปุ่นปุ่นในนา
เพราะว่าส่วนมากนี่เราสิเห็นเป็นมีแต่เป็นป่าเป็นดงสิบ่มีไร่นาตากร้า
ทง ปุ่นส่วนนา
อ๋อ
เลี้ยวมาแต่พุ่นไปพุ่นมาแล้วทงใหญ่แล้วอยู่พุ่น
โดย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 
แต่บ้านละวายนี่เฮ็ดอยู่พุ่นหมดนาเขา
โอ้โดย เพราะว่าเราผ่านมาแล้วเราบ่เห็นแต่ก่อนมันเราสิถาม
ห้วยตัวนี้แหละ
นี่จะเป็นห้วยเนาะนี่
พาย ห้วยน้อยนี่กับห้วยตัวนั้นน่ะ ห้วยตัวนั้นผ่านนาทงใหญ่เลย
โดยโดย โดยโดยโดย
เห็นปะฮอดบ้านละวายเห็นบอกเป็นเรือนเขามุงกระเบื้องนั่น เจอเลี้ยวเบิ่งทางรถไป พุ่นและนาทงใหญ่
โอ
ทางไทยกับค้รัวเลย
โดยโดยอันนี้พ่อกับแม่นี่นอนนี่บ่บ่แดงนี่ว่าจังได
นอนนี่แล้ว
เอานอนนี่บ่ได้บ่บ่แดงนี่
นอนตลอด
<laughs> เอาบ่ย้านบ่พ่อ
ว่าได้พยานนะ
ในเห็นหน้าเจ้าของเนาะ โอ้
ว่าอะไรได้นี่นั่นนี่ช้างไหนช้างมางเทียงเขาจะทะเลหลังนะ
ช่าง มันจะมา คนตั้งหันกับช่างมางหมด
ตั้งมันช้างมางนะ นั่นในช่องเทือมันมาง ปะอะไรได้
อ๋อว่าง่ายๆเถียงนี่พ่อตั้งทุกปีบ่หรือว่าจั่งใด
อันนี้ตั้งปีนี้รถ
อ๋อปีหน้าได้บัดนี้
ปีหน้าไม่ได้ตั้งแล้วเขาอยู่นี่แล้วบรินี้แล้ว
<laughs> ย้ายจักหม่อง
ปีกายเนี่ยมาเบิ่งหอยมา
ย้ายจักหม่องไงอันนี้ก็ใช้หม่องไหนบัดนี้หม่องนั้นก็แม่นบ่น่ะ
มันมามันเห็นมันใบม่วงกับกระเป๋าเฮาเฮ็ดปานพายมันย่อ้ทิ่ม
แล้วก็หม่องนั้น โอ โดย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 
โอ้ยว่าช้างนี่พยศแล้ว
แล้วก็หม่องนั้นเนาะ แล้วก็มาหม่องนี้บัดนี้ หม่องนี้คืออีกล้นบ่
อันก็2 ปีได้อยู่นั่น
<laughs>
มันมั่งเที่ยงตอนนั้น
2 ปีแล้วบ่อันนั้นน่ะน้อยๆนะ
ไปตั้งไม้เอาผักตอนนั้นมามุงตรงนี้
โดย โดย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 
พอเที่ยงตอนนั้น
อ๋อ
เที่ยงตอนนั้นเรา ตอกตะปูมันแบบนี้เลยมันชุบมันมั่งมันไหลจุดที่
<laughs> โดยนอนสองเท่านี่บ่เจ้าพ่อ
เสานี่นั่นเลยเสาเขาจุดที่นี่ เสาบางใหญ่
โดย โดยโดยโดย
ตอกตะปูหมดมันมั่งชุบเลยอ้าวเฮ้ยได้
โดยนอนนำกันสองเท่านี่บ่
เท่านี้แล้ว
อ๋อสองคนนี่บ่ลูกบ่ได้มานอนนำบ่
บ่ได้ลูกเขาอยู่เฮือนนู่น้
โอ โดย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 
ลูกก็อยู่เฮือนต่างมาเลย
<laughs> โดยโดยโดย
ลูกกันสี่คนก็อยู่เฮือน
อยู่ต่างกัน
ต่างกัน
อื
ยังผู้นึงอยู่นำเฮา
ม
เท่านั่นแหละอยู่
โดยโดยโดย
เฮ็ดหน้าเฮ็ดนำกันนี่นะ
เห็นหน้าน่ะจะคนพอ
สองคน
อ่ะลูกนะ ลูกสาวกับลูกเขยบ่ที่บ่
เนาะลูกสาวลูกมันลูกเฮยกับมันลูกไผ่กับลูก เขาเอง
อ๋อ
ชาย
พ่อน่ะมีลูกชาย ลูกชายกับ
ของเฮาคนชนชาตินี่มีแต่เอาไผ่มาเฮือน
โอ้ อ๋อมีแต่ไผมาอยู่เฮือนบ่นี่นะประเพณีเพิ่นบ่นี่นะ อืมโดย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 เจ้าเจ้า โอ้ยเนาะ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายเพอเราก็เห็น กระต๊อบน้อยอะนะเราก็เอาเฮือนซานพ่อบ่หรือว่าเถียงไร่เถียงนาก็เลยเข้ามาสอบถามเบิ่งก็ผลปรากฏว่าเป็นเถียงไร่เถียงนาเลาเนาะพี่น้องไร่นาตะกร้าเราก็มีอยู่ก็เลยถามไถ่เลาไปเลยเนาะ <laughs> เราก็ปลูกเถียงไร่ เถียงนานี่แหละพอได้อัน ส้นยามฝนเนาะ นอนนำกันจักคนซะพ่อบัดนี้ยามไร่ยามนานี่
ยังไงมาก็สองเท่านั่นแหละ
เอ้าลูกนั่นมานอนอยู่เรือน
มาก็มานอนเฮือนแล้ว
โอ้ โดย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  พ่อขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อซะเด้อเฮาเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
<laughs> โดยโดยโดย กะเด้ออยู่ดีมีแฮงพ่อสบายดีกับแม่ โดย
ได้ฉันกลับขึ้นมาเมื่อพอง
โดยก็สิไปเข้าไปพะลองพุ่นน่ะพ่อ <laughs> ก็บ่โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สรุปแล้วก็บ่แม่น เถียงบ่แม่นเฮือนชานแล้วเนาะ <coughs> เป็นเถียงไร่เถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ย มายามก็เลยเข้ามาสัมภาษณ์สอบถามแล้วเบิ่งก็ แล้วก็บอกว่าเถียงไร่เถียงนาแล้วเนาะไร่นาตะกร้าเราก็พุ่นน่ะพี่น้อง ได้เข้าหา60พุ่นน่ะเนาะ เรากำลังปลุกเถียงเราพอได้นอนสองเฒ่า เตรียม สิลงไร่ลงนาแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิเข้ามาหน้าไร่หน้านาช่วงหน้าฝนแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังเตรียมไว้แล้วเนาะ โอเคพี่น้องเลยมายาวก็ได้เดินทางไปต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ สิได้ไปพุ่นแหละเข้าทางบ้านเราพุ่นแหละพี่น้อง บ้านพะล่องพุ่นน่ะเนาะก็คือเข้าไป กับบ่อเตียงกับบ่อจันเนาะพี่น้องมามื้อนี้สามหนุ่มไปนำกัน ก็เป็นช่วงแลงๆเนาะพี่น้อง 3-4 โมงน่ะเนาะยังบ่ได้พากัน หันหน้ากลับเด้อพี่น้องเอ้ยมุ่งหน้าไปต่ออีกอยู่ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ แต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะถ้าบ่าวยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขออำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนเจอกันแล้วกันนะพ่อแม่พี่น้องสบายดี